เลือกเพลงนี้อ่ะทำไมต้องเลือกเพลงนี้
ครับ
เพลงมันน่ารักใสๆดีครับ
เพลงอะไรอ่ะเพลงชื่อแฟนอ่ะโอ๊ยปวดหัว จะมาสารภาพอะไรกันตอนนี้
วันนี้แฟนๆ มาเยอะครับที่ไปกันนะ
ก็เลยต้องมาสารภาพวันนี้เหรอคะ <laughs> ก่อนอื่นก่อนอื่น พูดคุยกันก่อน อยากรู้คุณโอม คิดถึงน้องตัวเล็กข้างๆ
ครับ
มากแค่ไหนคะ
คิดถึงครับคิดถึงตลอด เพราะเราก็เจอกันบ่อยเจอกันบ่อย แต่เวลาที่ไม่เจอก็ก็คิดถึงก็คิดถึงเพราะว่า
นี่เป็นช่วงเวลานานๆเนาะที่เราได้กลับมาทำงานร่วมกัน ก็คงคิดถึงและเราล่ะคะ คิดถึงคนที่ยืนข้างๆไหม
ก็คิดถึงครับผม
ทำไมมันต้องมีก้อด้วยครับผม
อะไรนะครับ
มีมีก้อทำไมอ่ะ
คิดถึงครับ
อย่าพูดว่าก็เห็นไหม
โอเคโอเคฮะ
คิดถึงก็บอกคิดถึงพูดใหม่คิดถึงไหม
คิดถึง
คิดถึงเว้ยไปเตะบอล
ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางเอ่อวีไลฟ์พลัสของเราตอนนี้คงจะจิกหมอนขาดแล้วนะคะ <sighs> อ่าอ่ะกลับมาที่เมื่อกี้
ครับ
ครับ
ขอย้ำอีกรอบหนึ่งอันนี้ไม่ได้จิ้นทำไมต้องเลือกเพลงนี้ เพลงนี้เป็นแบบว่าที่เราซื้อลิขสิทธิ์มา เป็นล้านเพลงทำไมจิ้มเพลงนี้ แฟน ใครใครอยากจะแก้ตัวหรือจะสารภาพอะไรก็ได้ค่ะ ไม่ต้องแก้ตัว
แฟนว่าไง แฟน อ้าวอย่างเงียบสิครับ
คิดคำตอบอยู่
โฟกโฟกลูก
อย่ามีพิรุษอย่ามีพิรุษ
อ่าโอเคโอเค
อย่าให้คนจับได้
โอเคครับเพลงมันน่ารักใช่ไหมล่ะเพราะว่าแบบ
ครับ
ไม่ไม่เอาจริง
เพลงมันน่ารักนะน่ารัก
ๆเพลง ที่ฉันไปดูของพี่นิวมาพี่นิววางสมุดให้ดูแล้วก็คือเพลงมีเป็นล้านน่ะทำไมสองคนนี้จิ้มเพลงนี้คือมันมีเพลงน่ารักอีกเยอะ
ก็นี่คือหนึ่งในล้านไงครับผม
โอม
ครับ
ยังไงสิ
ผมตามที่น้องเขาพูดเลยครับผม
อะไรเนี่ย ยังไม่ได้แต่งเลยเสียการปกครองซะแล้ว คือยังไงคะ เราเราเป็นคนที่ให้เกียรติคนที่ โอมโอมได้ยินข้างล่างไหมลูก
ครับผม
ข้างล่างเมื่อกี้ตะโกนว่าอะไรนะโอม
อะไรนะครับ ผมฟังไม่รู้เรื่องเลยครับ
มันมีอยู่สองคำโอมอยากจะพูดคำไหนระหว่าง กลัวคนที่เรารักกับกลัวเมีย ที่เป็นพี่พี่เลือกไม่ถูก เป็นพี่พี่จะเลือกคำว่ากลัวเมียไปเลยทำไมนะคะ โอมให้เกียรติหรือว่าโอม
ก็ถ้าอยากมีชีวิต happy life ก็ต้องอย่างนี้แหละครับผม ไม่ไม่แกล้งเล่น แกล้งเล่น โอ้ย
Happy wife Happy life Happy wife
หยอกนึกได้พอดีนึกได้พอดี
อ่ะ
วันสุดท้ายแล้วเอาหน่อยฮะ
เอาหน่อย ให้เต็มที่
เล่นกันหน่อยเล่นกันหน่อย
มันเป็นวันสุดท้ายของการแสดงพรุ่งนี้เรื่องจริง
ครับ
เอาเลยลูก วันนี้หนูแสดงให้เต็มที่เลยลูก อ่ะ ขออนุญาตถามทั้งสองคน
ครับ
ครับ
ย้อนกลับไปในการเจอกันครั้งแรก จนมาถึงตอนนี้ และบนเวทีครั้งนี้ finale ครั้งสุดท้ายของเราในงานครั้งนี้ รู้สึกยังไงกับคนข้างๆบ้างที่อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยตั้งแต่วันเจอกันครั้งแรก รู้สึกไงเหม็นขี้หน้าไม่ชอบหน้าหรือว่าเฮ้ยคนนี้หรอจะมาคู่กับเรา แต่ละคนรู้สึกไงบ้างอ่ะฟุกก่อน
ของฟุกน่าจะเป็นอย่างหลังครับผมหมายความว่าคือเราเจอเขาเราก็แบบเห็นว่าเขาแบบ เออ ใครจะมาเล่นเป็นพี่ดีดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ไปเจอเขาวันแรกคืองานเปิดตัวนักแสดงใช่ไหมครับก็ตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มทำความรู้จักกันมาเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็แบบค่อยๆสนิทกันไปเรื่อยๆเพราะว่าเราต้องแบบเวิร์กช็อปด้วยกันหลายเดือนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องถ่ายด้วยกัน ก็ตั้งแต่นั้นมาก็แบบเห็นหน้าเขาเกือบทุกวันเลยแบบทำงานด้วยกันตลอดเลยอะไรเงี้ยเกือบจะทุกวันอะไรเงี้ยครับผม
ณช่วงนั้นต้องเวิร์กช็อปคือต้องมีการแบบว่าสวมบทบาทเราต้องเข้าถึงอารมณ์ของนักแสดง
ครับ
ถูกไหมแต่ว่าก็ไม่เห็นจำเป็นฉันน่ะได้ยินแบบเคยได้ยินพี่เจมส์หนังหน้าโรงเคยเมามา
อ่า
อะไรคือการที่เธอสองคนคือแบบลงมาจากรถเดียวกัน
เร็วเร็วๆนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
รถตู้มันกว้างครับ รถตู้ผมว่า
อ๋อ เข้าใจ
อยู่กันเยอะๆอบอุ่นดีครับผม
พี่โอมเขาใจดีไงเขาแบบว่าให้น้องแบบเดินทางไปด้วยอะไรอย่างนี้
นะ
อ๋อ
ครับผม
จุดหมายปลายทางเดียวกันครับผม
ครับ
อืม The end นะคะ ขอบคุณแหล่งข่าว ขอบคุณแหล่งข่าวจากพี่เจมส์ด้วยนะคะ เดี๋ยวส่งข่าวมาใหม่ได้นะคะอ่ะคุณของฝั่งคุณคุณโอม
ครับก็ก็รู้สึก เอาตรงๆก็รู้สึกถูกชะตาเขาที่แบบเขา
Destiny
คือคือคืออย่างที่เจอเราจะเจอคนแบบแล้วพอเราเจอคนเราก็เรารู้สึกว่าเอ้ยทำไมคนคนนี้เขารู้ดู nice อย่างที่ผมเคยพูดตลอดว่าแบบเขาดูแบบดูเป็นเป็นมิตรกับทุกๆคนดีเขาดูดูชื่อดูแบบเอามิตร <laughs> มิจฉาชีพอะฮะ
เออเออเออ
ดูเป็นมิตรกับทุกคนดูแบบยิ้มง่ายดูแบบเอ้ยแล้วพอเราคุยเราเป็นคนคุยน้อย เป็นคนพูดน้อยอยู่แล้ว พอเราเจอเขาแบบแล้วก็แบบได้เข้าคู่ด้วยอะไรมันก็เพลินดีครับเพลินดี
อ่า
ไม่เพลินดีอ่ะใช้อะไรผมแล้วถ้าทางจะนอนน้อยโทษครับโทษ
ก็มีคนมาลายเออละลายกำแพงน้ำแข็งคุณได้ใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
อ่าเอา ล่ะเอาล่ะ งานให้ช่วงสุดท้ายให้พูดอะไรถึงฝ่ายตรงข้ามสักนิดนึงที่อยู่ด้วยกันมาตรงนี้
ก็ขอบคุณนะครับ ก็เอ่อวันนี้เนี่ยมันเป็นแฟนมีตเห็นเขาบอกว่าเป็นครั้งสุดท้ายของด้ายแดงแล้วอะไรเงี้ย ก็อยากจะขอบคุณพี่โอมมาก ๆ เลยที่ตลอดเวลาที่เราถ่ายทำด้วยกันมาตั้งแต่เวิร์กช็อปพี่โอมก็เป็นคนที่แบบน่ารักกับทุกๆ คนเสมอ แล้วก็เอ่ออยากจะขอบคุณมาก ๆ ที่คอยเป็นแบบเป็นห่วงเป็นใยคอยเอ่อ ถามสารทุกข์สุขดิบตลอดเวลาอะไรเงี้ยบางทีคำเล็กๆน้อยๆมันมันมีค่ากับเรามาก ๆเลยแล้วขอบคุณมากๆนะครับ
คุณคะ
โอ้
โอมไปถูกไหมลูก
ร้อยวันพันปีไม่เห็นเขาพูดอย่างนี้เลยครับ
ยังไงเหรอคะ อยู่เบื้องหลังอยู่ด้วยกันเขาพูดอะไรเหรอ
อันนี้เอาเผากันใช่ไหมฮะคือเดี๋ยวนี้เขาแสบแสบแสบนะแบบว่ามีการแบบลูกล่อลูกชนเก่ง
ยังไงฮะยังไง
ใช่ อ่ะจะมาถามอีกว่ายังไงครับ
อ๋ออ่ะโอเคอ่ะ
ครับผม ถ้าบอกอยากจะบอกความรู้สึกอะไรที่แบบที่ผ่านมาก็อยากจะบอกว่าก็ก็ขอบคุณเขาเหมือนกันที่แบบอย่างที่บอกว่าเป็นเป็นคู่ที่ดีมาตลอดเป็น partner ที่ดีแบบคอยแบบ อย่างที่บอกว่าเราให้กำลังใจกันและกันตลอดเวลาที่เราเหนื่อยเราท้อเราอะไรเราจริง ๆ เราก็คุยกันรู้เรื่อง ก็เหมือน คือผมเป็นคนพูดกับใครไม่รู้เรื่องอะไรก็ว่าแต่แต่ว่าเราเราคุยกันรู้เรื่องเราแบบเอ้ยต้องการแบบไหนอะไรเงี้ยเวลาเราเข้าคู่เข้าซีนมันก็จะแบบว่าง่ายในการแบบเป็นดีนพามให้ให้อย่างเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ให้มากที่สุดอะไรเงี้ยก็ขอบคุณด้วยจริงๆสำหรับช่วงเวลาที่ผ่านมาปีกว่าๆไงก็เรายังไม่ได้จบแบบจบดีนพามจบอะไรไว้เท่านี้
อืม
แต่ว่าเราก็ยังเดินต่อไปอย่างที่ผมบอกเพราะเราจะไม่ไม่หยุด <laughs> ใช่ไหมฮะใช่ไหม
ครับ
เราก็ยังเดินต่อไปเรื่อยๆอ่ะจับมือจับมือกันจับมือมิตรภาพที่ดีคงต่อไปครับ
คือเมื่อกี้อ่าเฮ้ย
ไม่ใช่
อย่าทำร้าย อย่าทำร้ายนักแสดงพี่
นักดนตรีนี่เขายังไงครับเนี่ย
อย่าทำร้ายนักแสดงพี่ อย่าทำร้ายนักแสดงพี่
สงสัยเขาอยากเช้า sound check ก่อน sound check sound
อ๋อ
อ่า
check
เดี๋ยวไปเคลียร์นักดนตรีก่อนนะครับเนี่ย
ตามเช็ค เออเอออันนั้นนะคะ ขอขอบคุณนะคะ
ครับ
ทั้งสองคนมากค่ะ ขอบคุณมากค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคร
ับ
ะ
ับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยครับ
บอกเลยว่าเดี๋ยวฟินอีก ในสคริปต์นะ ฉันบอกเลยว่า เธอเตรียม เธอเตรียมกางเกงเธอเดี๋ยวเธอไปซื้อข้างล่างใหม่ได้เลย เพราะว่าเธอเตรียม.